I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนาย Ahtee PaPaNG กับเกม Roblox ในแผนที่ Murder Mystery 2 นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Roblox เลยนั่นเองนะโดยที่แผนที่ที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะก็คือแผนที่ฆาตกรสุดโหดนั่นเองโดยที่จะสุ่มผู้เล่นคนหนึ่งนะเป็นฆาตกรนะครับแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆนี่จะเป็นประชาชนคนธรรมดานั่นเองและก็จะมีอีกคนหนึ่งนะเป็นนายอำเภอที่สามารถต่อกรกับฆาตกรได้นั่นเองนะครับโดยที่จะมีอาวุธปืนเป็นอาวุธนั่นเองสำหรับฆาตกรนี่จะมีมีดเป็นอาวุธนะครับโอเคสำหรับแผนที่นี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมเอาละครับแหมตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อย <laughs> เราเป็นประชาชนคนธรรมดานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาที่แอบ ให้เนียนที่สุดนั่นเองโอ้โหใน4คนนี้นี่ไม่รู้ว่ามีใครเป็นฆาตกรหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็เกาะกลุ่มกันไว้นะครับ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราลองออกไปดูด้านนอกกันดีกว่านะครับผม ดูซิว่าเราจะสามารถ เจอฆาตกรได้หรือเปล่านะครับ แหมพวกนี้ไม่น่าใช่ฆาตกรเนาะ โอเคเก็บเหรียญกันก่อนนะครับสามารถเอาตังค์ไปซื้อของได้ แต่ก็ต้องระวังพวกฆาตกรด้วยนะเฮ้ยอีนี่เปล่าวะ <laughs> หลบก่อนไม่เอาครับกลัวโอเคเฮ้ยอีนี่ถืออะไร ถือหมีนะครับแหมอุ้ยเฮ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 ้ยฆาตกรเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยเร็วเฮ้ยอย่าไปทางนั้นเพื่อน <laughs> เอาชิบหายแล้วทางตัน <laughs> เดี๋ยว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  ฆาตกรอยู่แถวนี้ ใช่ตัวถือหมีเมื่อกี้เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่เนอะ ไม่น่าใช่เนอะลองแอบดูครับ ไม่รู้นะครับ โอเค โอ้โหมันถือหมีซะตกใจเลยอุ้ย มีคนตายอยู่แถวนี้ครับ อุ้ยเฮ้ย แถวนั้นก็มีคนตายครับ เฮ้ยใครอะไอ้นี่เหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ระวังนะนี่ไงนี่ก็คือนายอำเภอนะครับโอ้โหจัดการเลยจัดการเลยสักคนหนึ่ง สักคนตรงนี้แหละ เฮ้ยไอ้ฆาตกร
จะหนีไปไหน
อย่าทำฉันโอ้ยไอ้ผมเหลืองไอ้ผมทองอุ้ยติดโอ้โหเหรียญเยอะเหรียญเยอะ เกิดอาการโลภมาก โอ้โหโอ้โห เรามาแอบฆาตกรในห้องน้ำนะครับ คิดว่าจะรอดหรือเปล่าอุ้ย มันใกล้เข้ามาแล้วครับ มันใกล้เข้ามาแล้วครับ เฮ้ยฆาตกรอย่านะ อย่าอ้าย
ลาก่อน
อย่า เมื่อกี้แม่งเรียบร้อยเลยครับโดนฆ่าหมกส้วม เอาละครับในตานี้เราได้เป็นฆาตกรแล้วนั่นเอง ถึงเวลาของการสังหารโหดแล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่าใครคือนายอำเภอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแอบเนียนๆไว้ก่อนนะผมโอ้โหได้เล่นเป็นฆาตกรด้วยถือว่าโชคดีสุดๆนะครับหวัดดีเจ้าหน้าหมา <laughs> โอ้โหพวกนี้มันอยู่กันเป็นกลุ่มนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวไว้นะครับ เดินตามไปนี่ก่อนใครนี่อยู่คนเดียวนี่ เอื้อเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งคน <laughs> โอ้ยแล้วไอ้นี่เป็นไอ้นี่ด้วยนะครับเป็นนายอำเภอด้วยโอ้โหอย่างนี้ละเสร็จเราแล้วหวัดดีเจอแล้วเหยื่อคนหนึ่งนะครับ <laughs> จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนมันยังไม่รู้นะว่าเราเป็นฆาตกรนะครับเฮ้ย เอ้ย ตายตายให้หมด มาเด้เสียบ เรียบร้อย <laughs> ศพที่สองต่อไปก็แกแล้วล่ะ จะไปไหน กระโดดหนีกระโดดหนีโอ้ยช่วยด้วยกระโดดหนีแล้ว <laughs> เป็นคนหรือเป็นกบฮะ โอ้โหอย่าอย่า เรียบร้อย <laughs> เก็บอาวุธก่อนครับ ดูซิว่ามีคนได้ ปืนไปหรือยังอุ้ยยังไม่มีนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิลงมาดูด้านล่างนะครับ มีคนไหมไม่มี เฮ้ยได้ยินเสียงคนอยู่ด้านบน แอบอยู่ในนี้เหรอจ๊ะ ฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เห็นฆาตกรไหม นี่ไงฆาตกร <laughs> โอ้โหสะใจจริงๆนะครับสำหรับตานี้เอาละครับสำหรับตาที่3นี่โอ้โหเราได้เป็นไอ้นี่นะครับนายอำเภอ <laughs> ได้เล่นครบทุกบทบาทเลยนะครับแหม คราวนี้แหละเราต้องระวังฆาตกรนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดูก่อนว่าฆาตกรมาอยู่ไหนนะครับเอา <laughs> ประชาชนเป็นเหยื่อล่อนะครับ เมื่อกี้ <laughs> ไอ้ตัวนี้โดนเราฆ่านะครับไม่รู้มันแค้นเราหรือเปล่า แต่ว่าเราห้ามยิงซีซัวนะครับถ้ายิงซีซัวปุ๊บตายทันที เราต้องยิงเฉพาะฆาตกรเท่านั้น อยู่ไหนเอ่ย เจ้าน้าหมารอเราแป๊บหนึ่ง เรากำลังไปด้วยโอ้โหในนี้เป็นแมปถ้ำนะมืดจริงๆ โอ้โห เฮ้ยฆาตกรเปล่า อันแน่เสียวเสียวลงด้านล่างก็ได้เว้ย รู้สึกว่าคนมันจะชอบรวมตัวอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการสังหารนี่จะน้อยลงโอ้โหเหรียญเพียบ อ๋อเก็บไม่ได้ <laughs> เอาละฆาตกรอยู่ไหนรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงมีดกระซวกไส้เลยนะครับ อุ้ยได้ยินแล้วโอ้โหอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้นะครับ โคตรต้องโคตรระวังตัวนะครับโอ้โหอยู่แถวนี้แหละครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเจอแล้วเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้โหยิงไปเต็มๆนะครับเข้าเต็มข้อเท้าเลย <laughs> เรียบร้อยนี่ครับเจ้าหน้าหมานี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> เอาละครับสำหรับตานี้โอ้โหเราเป็นนายอำเภออีกครั้งนะครับแม่ โอ้โหอยู่ในแผนที่ธนาคารนั่นเอง ฆาตกรจะอยู่ไหนคราวนี้ <laughs> 3 2 1 เริ่มได้ครับผมแหมแต่ละคนนี่ไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ ไอ้นี่เป็นฆาตกรหรือเปล่า ฮะ อย่าให้เจอตัวนะจ๊ะยิงไส้แตกฮะ เดี๋ยวไอ้นี่ก็กลัวเรานะครับกลัวเราเป็นฆาตกรเฮ้ย เราเป็นไอ้นี่นายอำเภอปะโถอย่าไปกลัวเราเลยไอ้นี่ก็ไม่ใช่นะเสื้อแดง โอเคด้านขวาเอ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายนี่ไม่มีคนนะ เอาละฟังเสียงเอาว่าฆาตกรมันกระซวกไส้ใครจากตรงไหนนะ อุ้ยด้านขวา แสดงว่ามันมาแล้วครับผม ไหนเอ่ย อุ๊ย โอ้โห เกิดการฆ่ากันเกิดขึ้นแถวนี้นะ อุ้ย นั่นก็คือศพของผู้เคราะห์ร้ายนั่นเองนะ แกใช่ไหม ฆาตกร เรียบร้อย ถูกต้องนะแหม เมื่อกี้ยิงเข้าไปเต็มๆหน้าเลย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์มาเรียบร้อยนะครับ แหม คนเยอะจริงๆนะครับ อย่างนี้สิถึงจะสนุกนะครับ โอ้โห เป็นประชาชนคนบริสุทธิ์นั่นเอง <laughs> โอ้โห แผนที่นี้แคบมากนะครับ รู้สึกว่าอันตรายจริงๆ แหม เป็นแผนที่สถานีอวกาศหรือเปล่า โอ้ย พี่ พี่ พี่ใจเย็น โอ้ย โอ้ย อุ้ย อ้าย อ้าย เอ้ย ทางไหน ทางไหน พี่ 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 อุ้ย กูขอแอบห้องน้ำชายก่อนละ โอ้ย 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 ห้องสุดท้ายนี่แหละ <laughs> ห้องสุดท้ายนี่แหละ รู้สึกเคยมีประวัติการตายในห้องน้ำ <laughs> อุ้ย มันฆ่ากันใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เสียงปืนดังลั่นนะครับ ฆาตกรนี่กลับลงสู่นรกเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับ โอ้โห เป็นประชาชนคนบริสุทธิ์อีกแล้วนะครับผม โอ้โห แผนที่ธนาคารอีกแล้ว <laughs> ที่เราตายในห้องน้ำนี่หว่า อุ้ย คนนี้สวยจังเลย ขอเดินตามได้ไหม เฮ้ย โอ้โห นี่เธอรู้ถึงขนาดมีทางลับเลยเหรอเนี่ย แหม ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เอาละ คนสวยอยู่ไหนเอ่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราต้องหลบหนีฆาตกรนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร โอเค ตอนนี้เรารวมกลุ่มกับทุกๆคนนะครับ ก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัวอะไรเลย สวัสดีเพื่อน นายอย่าควักมีดออกมานะ ฉันกลัว <laughs> อุ้ย โอ้โห แม่งยิงกันเอง เอาละครับ ตอนนี้เราขอเป็นนายอำเภอแทนเขาแล้วกัน เก็บปืนมาแล้วเรียบร้อย แต่ฆาตกรอยู่ไหนเอ่ย ฆาตกรอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้นะ ไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นเลยเหรอ อย่างนี้ก็เซ็งสิ เฮ้ย ฆาตกร ไอ้เรียบร้อย โอ้โห เต็มอก เอาละครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ออฟฟิศนั่นเองนะครับ แล้วผมก็เป็นฆาตกรกันอีกรอบหนึ่งนะผม <laughs> แม่สาวน้อย งวดนี้แหละ พี่จะพาเธอไปขึ้นสวรรค์ <laughs> เอารับ ขอตาม เอาเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เอาฆาตกร มึงรุกสิวะ แม่เสียฟอร์มหมดเลยเมื่อกี้ โอเครับ ขึ้นทางนี้แล้วกัน แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าเครื่องสแกนได้นะ เพราะว่ามันไอ้นี่นะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพ เก็บอาวุธก่อน หวัดดีจ้ะ เรียบร้อย โอ้ย เอาแล้วแกจะขวางฉันทำไมเนี่ย หลบไป โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ ศพลงไปนอนกับพื้น เอาละครับ ขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบน อึ๊บ โอ้ โผล่มาปุ๊บ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ที่รัก ที่รักครับผม มาครับ เกะกะ <laughs> เอาละ ขึ้นด้านขวาบนครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่แถวนี้ อะไรอะไร เก็บมีดก่อนเก็บมีดก่อนลงด้านล่างครับผมแอบไอ้นี่ก็เฮ้ย เกะกะโอ้ยเฮ้ยพี่หลบไป หลบไปดิเรียบร้อยเฮ้ยขึ้นด้านบนดีกว่าครับ ตรงนี้จะมีเครื่องสแกนเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยกลัวหรือเปล่า <laughs> จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนพ้น แกอย่าหนีอย่าหนีฉัน ไปไหนไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหแม่งไวเป็นกรด ไวเป็นกรด <laughs> ตายไปอีกแล้วหนึ่งศพ ทางแคบอย่างนี้ขอให้บอกพี่พร้อมจะฆ่าทุกคน <laughs> เอาละครับด้านขวานี่จะมีอีกคนไหม หวัดดีจ้า ติด อยู่ไหนถืออาวุธเดินเลยเอ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ ไปอีกหนึ่งศพมีใครแอบอยู่ในห้องน้ำไหมจ๊ะเหมือนได้ยินคนแถวนี้
แย่แล้ว
จะหนีไปไหนพวก <laughs> จะหนีไปไหนแกไม่รอดหรอก <laughs> อ้าวหายไปไหนวะ นี่ครับมันต้องมาทางนี้แน่นอน เฮ้ย ทางตัน <laughs> โอ้โหโหดร้ายจริงๆนะฆาตกรตัวนี้อีกคนนึงมันไปไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วโอ้โหศพเกะกะ <laughs> เซ็งเลยแม่งเอ้ยแต่เมื่อกี้นี่ฆ่าเรียบเลยนะผมโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นแผนที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับ